สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ห้าร้อยเก้าสิบหก ครับ วันนี้ก็มีพระ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับ พระรายการแรกนำเสนอเลยนะครับ เป็น พระ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ฮะ พี่ๆใดที่เป็นสายลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ครับ เอามาให้ พี่พี เอฟ ซี ได้แบ่งปันสะสมหรือบูชานะครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆเลย พระหลวงพ่อเกษมหลังหนูด้วยนะ นี่ฮะ ปตผคืออะไรไม่รู้นะครับ นี่ฮะ เขมโกหลังหนูนะฮะ แหมหนูน่ารักด้วยนะ ถ้ายืนหนู นี่ครับ เนื้อผง ชัดเจนครับ สวยนะ พระอย่างเงี้ย หลวงพ่อเกษมสุดยอดแล้วครับ อ่า เอาแบ่งปันเลย เอาสามร้อยครับผม รายการที่หนึ่งนะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สอง อันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกลวยนะฮะ เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกลวยหลังกุมารนี่ครับ นี่ฮะ ไม่ค่อยพบเจอครับ นานๆจะเจอสักคง นี่ฮะ แต่ละองค์นี้ครับ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ ขุนแผนหลังกุมารเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวย นี่เห็นไหม กุมารทองชัดเจนครับ แม่กุมาร อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ โอ้สุดยอดนะครับ นี่เห็นไหม พระ ขุนแผนหลังกุมารหลวงพ่อกลวย สวยเดิมๆครับ เอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาท ขุนแผนหลังกุมารหลวงพ่อกลวย ต่อไปรายการที่ ที่สาม อันนี้เป็นพระสันยืนนะฮะ พระสันยืน เป็นเนื้อดินของหลวงพ่อกลวยเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นดินละเอียดนะครับ ดินละเอียดพระสัน พระดูง่ายนะครับ โทนสองสีเลยดูฮะ สีเทา แล้วก็สีโทนแดงนะฮะ อันนี้โทน โทนดำ โทน โอ้ มีหลายโทนฮะ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยฮะ เขาเรียกว่า อ่า พระเนื้อดินนะฮะ หลายโทน โทนดำ โทนแดง โทน อ่า นี่ฮะ โทนน้ำตาล เอาสามร้อยครับ พระสัน พระสันเอาสามร้อยนะ นี่ฮะ เผื่อพี่พี เอฟ ซี นะฮะ ชื่นชอบนะครับ พระน่ารักดีครับ ต่อไปรายการที่สี่ ที่สี่ เป็น อันนี้พระซุ้มประตูครับ อันนี้น่าจะเป็นวัดอะไรนะ <coughs> วัดมหาธาตุครับ เพชรบูรณ์เนี่ย พระซุ้มประตูวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะครับ เขาเรียกกุวัดมหาธาตุดูนะ นี่ครับ พิมพ์ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ เป็นเนื้อชินนะครับ น่าจะชินเงินเพราะว่าออกดำๆอย่างเงี้ย นี่ฮะ พระชินเงินกูวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะครับลองเทียบพิมพ์ดูก่อนนะครับลอง ตัดสินใจหรือลองพิจารณาดูก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะฮะนี่ครับเห็นไหมพระซุ้มประตูเอาสามร้อยบาทครับพระซุ้มประตู วัดมหาธาตุต่อไปรายการที่ ที่ห้าที่ห้านี่เป็นชินราชนะฮะชินราช นี่ครับเป็นรูปหล่อโบราณท่านเลย นี่ฮะหล่อโบราณชินราชนะดูใบหน้าให้ดีนะครับนี่ครับแล้วดูด้านข้างนะ นี่ฮะเห็นไหม ด้านหลังนี่สุดยอดเลยครับนี่ฮะเห็นไหมพระเป็นหล่อโบราณจริงดูเนี่ยนี่มีเม็ดขี้เบ้าด้วยนะครับนี่ฮะเม็ดขี้เบ้าหนึ่งเม็ดเห็นไหม นี่ครับเป็นหล่อโบราณผมว่าน่าจะเป็น นี่ฮะสงครามเกาหลีหรือเปล่าครับนี่ฮะ นี่ครับเป็น ชินราชรุ่นสงครามเกาหลีสงครามอินโดจีนอะไรเนี้ย นี่ฮะรุ่นอินโดจีนนี่มีเม็ดขี้เบ้าด้วยนะพาอย่างนี้ครับนี่ฮะ คลาสสิกดีไม่มีโค้ดนะดูนะครับอันนี้ช่อชนวนเขา ร่องรอยยุบดูการแต่งตะไบเก่าๆตะไบโบราณนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทชินราชไม่รู้ที่ไม่รู้ปีจริงๆนี่ฮะเห็นไหม เป็นหล่อโบราณจริงหล่อโบราณแบบ นี่ฮะคลาสสิกมากๆดูเห็นไหม อู้ยเนื้อหา นี่ฮะ เนี่ยพระมีเม็ดขี้เบ้าเลยเห็นไหม ให้เห็นด้วยนะครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยครับรายการที่ห้าชินราชนะครับต่อไปรายการที่หก รายการที่หก เป็นสมเด็จนี่ฮะเกศทะลุซุ้มพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยลึกคมชัดนี่ครับเห็นไหม โอ้ยเนื้อหาดีมากเลยครับ แล้วดูนะฮะ ตัวตัดด้านข้างจะเป็นแบบนี้ด้านหลังนะฮะมีคราบความเก่าเขาธรรมชาติเลย นี่ครับ เอาสามร้อยครับรายการที่หกนะเกศทะลุซุ้มสามร้อยบาทสวยคลาสสิกสวยเดิมๆต่อไปรายการที่ เจ็ด ที่เจ็ดผมได้นี่ครับ อันนี้เป็น อ่าสมเด็จวัดเกตนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์เรียกว่าพิมพ์ตลกหรือนอกพิมพ์ครับพาดูง่ายนะ อย่างนี้ฮะ ผมให้ดูเนื้อก่อนนะครับเห็นไหมเนื้อวัดเกตเขาจะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม อู้เนื้อแบบสวยจริงๆอ่ะแล้วพิมพ์จะเป็นนี้เขาเรียกพิมพ์ตลกดูนะฮะความเก่า ของเนื้อดูด้านหลังเห็นไหม ร่องรอยการปาดของเนื้อร่องรอยการนี้ฮะ บิแยะการปาดธรรมชาติเลย นี่ครับวัดเกตชโย อันนี้นะฮะองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่อันนี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะวัดเกตนอกพิมพ์พิมพ์ตลกเนี่ย เนี่ยโอ้โหเนื้อปึ๊กปักเลย นี่ครับเห็นไหม เนื้อดีมากแล้วเนื้อสวยจริงๆนะฮะห้าร้อยบาทนี่ผมว่านี่ฮะ คลาสสิกจริงๆดูนะครับนี่ครับเห็นไหม สนใจยังไงขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ที่แปดเป็น รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะนี่ฮะเนื้ออมเขียวๆเงี้ย นี่คือหล่อโบราณท่านนะครับนี่ฮะ หล่อโบราณ ไม่แน่ใจว่าปีหนึ่งสองว่าครับนี่ฮะเป็นหล่อโบราณสวยคลาสสิกจริงๆนะ เราดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะเห็นไหมยุบย่น การแต่งระบาย หล่อโบราณครับอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันเอาหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สวยเดิมๆเลยสามร้อยห้าสิบมีตะเข็บเลยนะพระนี่นี่นี่ นะครับ เป็นพระพิมพ์ที่มีหล่อโบราณ ด้วยนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับหรือพิมพ์ใหญ่ สามร้อยห้าสิบครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า อันนี้เป็นหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะฮะนี่ฮะแล้วเนื้ออมเขียวนี้ฮะหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งดูนะครับแม่พระเขานี่ ดูนะฮะสภาพใช้มานี่ คราบความเก่าคราบ สนิมเขียวหรือขี้เขียวติดนะฮะนี่ฮะธรรมชาติเลยพ่อเอมวัดคลองโป่งสวยเดิมๆเลย นี่ฮะสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งจัดไปนะฮะนี่เห็นไหม สวยนะพระแบบเนี้ยเนี่ยน่ารักมาก รายการที่เก้าครับต่อไปรายการที่สิบ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้สวยนะ นี่ครับเนื้อแก่ง แกร่งหนึ่งนุ่มเลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหดูนะครับ เห็นไหม แกร่งหนึ่งนุ่มเขาเรียกดูนะครับ นี่ฮะแล้วดูด้านหลัง ธรรมชาติมากเห็นไหม เนื้อแก่งจริง นี่ฮะผมใจพี่ๆดู เห็นไหมครับ สวยนะภาพแบบนี้นี่ฮะ นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับรายการที่สามนะสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่อันนี้เป็น อ่ารูปหล่อหลวงพ่อท้วมนะครับวัดอะไรนะวัดเขาโบสถ์นะฮะนี่ฮะ นี่ครับหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ จะเป็นสิริ อะไรนะสิสาราพรอะไรไม่รู้นี่ฮะเป็นตัวย่อเขาผมก็ อ่านไม่ออกครับ นี่ฮะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ นี่ฮะ จะ แต่งตะไบนะครับผม นี่ นี่ครับหลวงพ่อท้วมเอาสี่ร้อยครับผมสี่ร้อยบาทหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ดูนะฮะเห็นไหม แม่พระ จริงๆแล้วพระสวยนะเก่าด้วยอย่างเงี้ย นี่ฮะ ดูใบหน้านะครับสี่ร้อยบาทหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์เลี่ยมมาอย่างนี้เลยรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปสิบสอง สิบสองผมได้อ่าเขาเรียกหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดได้มาสององค์ครับเอาองค์แรกก่อนนะครับองค์แรกให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดู นี่ครับเป็นเนื้อว่าน ผมจะให้ดูเนื้อว่านนะครับพระแบบเนี้ยผมว่าเก่ามากๆเลย แล้วแห้งแก๊กเลยนะฮะพระเนื้อว่าน คือ ผ้าเนี่ยนี่ฮะเป็นเนื้อว่านจะกดแบบว่านหมาดๆนะครับเมื่อว่านแห้งตัวลงนี่ฮะจะเป็นร่องรอยการปีแยะ นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์เก้าเจ็ดหรือเปล่าครับแต่เนื้อนี่เก่าจริงดูนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อว่านนะแล้วเก่าคลาสสิกมากดู เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วดูนะครับใต้ฐาน นี่ฮะรูเสียบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับเห็นไหมแล้วพิมพ์น่ารักมากดูนะ เนี่ยพิมพ์ นี่ฮะเห็นไหม นี่โอ้ยดูว่านนะนี่ครับ เนี่ยผมได้มาอันนี้บ้านๆเลยนะฮะ นี่ครับ ดูนะ เนี่ย แห้งแก๊กเลย มาแบบอยู่ในกล่องอ่ะ วันนี้ผมได้สวยๆมาเยอะนะฮะนี่ฮะอยู่ในกล่องแบบนี้เลย ดูนะ นี่ครับเห็นไหม ว่านแห้งๆฮะแล้วดูนะฮะ นี่ฮะอันนี้เอาเอาหกร้อยบาทนะครับนี่ฮะหกร้อยบาทรายการที่สิบสองครับนี่ครับแห้งจริงๆอยู่ในกรอบนี้เลยผม นี่ฮะ บ้านๆเลยคัดออกมา ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนี่เป็นพระเขาเรียกว่าพระอะไรครับเนี่ย พระจีบอกนะฮะเนื้อดิน เป็นพระกุหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแกะให้ดูเลยนะฮะ วันนี้ นี่ครับแกะให้ดูกันจ่าๆเลย แบบบ้านๆจริงๆถ้ารู้ที่นี้ผมบอกตรงว่าได้เปรียบนะครับ นี่ฮะ เป็นผ้าเนื้อดินแล้วมันมากๆเลยครับ ดูนะ เนี่ย ก็ดูด้านหลังโอ้โหมันปึ๊กเลย นี่ครับเห็นไหม แล้วดูนะ อย่างเงี้ย โอ้โห นี่ครับไม่น่าเก๊นะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหม แล้วเม็ดมวลสารก้อนก้อนเลย น่าจะเป็นกุครับ นี่ฮะกุยุคเก่าเลยกุน่าจะกุสุโขทัยหรือเปล่าครับเป็นพาง ปางลีลาจีบอกนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหม อุ้ยเนื้อเนี่ยคลาสสิกจริงๆ แล้วดูนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยด้านหลังมันมากๆเลย แล้วพลิกไปดูด้านหน้านี่ครับเก่าจริงๆคลาสสิก นี่นะฮะอยู่ในกรอบเลยนี่ครับผมจะให้ดู กรอบมาอย่างนี้เลยฮะนี่ฮะ สวยคลาสสิกจริงๆครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามต่อไปสิบสี่เป็น อันนี้หลวงพ่อแววครับ นี่ฮะ หลวงพ่อแวววัดท้องคูวัดท้องคูอะไรนะฮะจังหวัดพิจิตรเป็นหล่อโบราณรุ่นแรกท่านนะครับนี่ฮะ ดูความเก่านะหล่อโบราณ ดูนะครับ นี่ฮะหล่อโบราณความเก่าเขาดูเนื้อหา นี่ฮะเห็นไหม นี่จะเป็นยัน เนื้อแน่นๆปึ๊กๆเลยดูนะครับ อันนี้นี่เจ้าของบอกโอ้โหได้มานานแล้วเจ้าของผ้านะ นี่ร่องรอยตะไบเห็นไหม นี่ฮะช่อชนวนรอยตะไบ วัดของคูพิจิตรนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อแววรุ่นแรกรุ่นแรกท่านนะครับนี่ฮะเนื้อหา ลองเทียบพิมพ์ดูก่อนนะครับนี่ฮะ อันนี้เอาหลวงพ่อแววเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยเนี่ยไม่เจออีกแล้วนะรุ่นแรกนะครับสวยๆพื้นที่ผมว่าน่าจะเล่นแพงนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อแวววัดของคูนะฮะสวยเดิมๆเลย นี่เป็นหล่อโบราณท่าน เห็นไหม คลาสสิกมากๆโอ้โหราคาน่ารักจริงนะฮะนี่ครับรายการที่สิบสี่ ต่อไปสิบห้านี่เป็นหลวงพ่อทบฐานสูงปีศูนย์ห้าวัดชนแดนนะพระหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อแบบนี้นี่ฮะแล้วดู เห็นไหมร่องรอยการแต่งแต่งเก่าแต่งระบายเก่าเนื้อหานะครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ นี่ครับเอาสี่ร้อยแล้วกันของหลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะ ดูนี่ครับตะไบเห็นไหมการแต่งช่อตะไบ สาแดงนี่ครับ สี่ร้อยบาทหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะฮะ ร่องรอยการแต่งตะไบคลาสสิกไหม นี่ฮะ นี่นะครับ สี่ร้อยบาท สวยเดิมๆเลย รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกเอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อ่าอ่า กุนี่ครับ พระกุเดี๋ยวแกะเลยครับพายเดียวครับ นี่ฮะพายเดียว อ่าอยุธยาครับ นี่ฮะ เป็นพระกุอยุธยาพายเดียวนะฮะ เขาเรียกว่ากุวัดลาดบุรณะ เขาเรียกว่าพายตัด คือเขาจะได้มาเขาจะตัดแบ่งกัน นี่ครับ พระดูง่ายนะมีประหลอดและชินนี่ฮะประหลอด นะชินเงินขาวโบ้เลยนะนี่ฮะเห็นไหมเขาเรียกว่า พายเดียว หรือพายตัด เนี่ยเขาจะตัดแบ่งกันส่วนมากจะตัดแบ่งได้มันแพงขาวโบ้เลย เป็นพระดูง่ายจริงครับอันนี้คือกุวัดราชบูรณะจริงๆนะนี่ฮะเห็นไหมครับ สวยคลาสสิก กุวัดราชบูรณะ พายตัดอันนี้ตัวจริงเลยครับนี่ฮะการันตีให้เลยครับกุวัดราชครับเห็นไหมแล้วดูด้านหลังไง นี่ฮะ ด้านหลังเขา เห็นไหม โอ้โหพระกรุดูง่ายจริงแต่เป็นพระตัดมานะครับนี่ฮะตัดเพื่อไว้บูชากันนะครับเขาจะตัดแบ่งหรือแต่ตัดแบ่งให้บูชากันนะครับนี่ฮะกุวัดราชบูรณะเขาเรียกว่าพระแผงตัดหรือพระพายตัดกุวัดราชนะ นี่ครับสององค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับตกองค์ละสามร้อยโอ้โหคุ้มมากเลยนะฮะ หกร้อยนะครับเลี่ยมใช้ก็ได้นะครับหรือเลี่ยมเก็บบูชานะครับ นี่ครับ นี่นะหกร้อยบาทกุวราชบูรณะการันตีเลยนะครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดขอเป็นเหรียญครับอันนี้เหรียญอันนี้เอาพี่พี เอฟ ซี ลองพิจารณาดูครับอันนี้ผมก็ได้บ้านมานะ นี่ฮะเป็น เนี่ยปอปลาเนี่ยจะมีเส้นแตกตรงนี้ฮะเห็นไหม เส้นปอปลาครับนี่ฮะเขาเรียกเส้นแตกแต่เป็นผ้าสภาพใช้มานะ พระครูวิบูลย์ วชิรธรรมนะฮะนี่ฮะ เหรียญปลอดภัยตรงนี้เป็น เนี่ยเส้นตรงแตกตรงปอปลาเนี่ย แล้วดูนะครับนี่ฮะเห็นไหม ตัดปี ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะตัวหนังสือปีสองพันร้อยสิบนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับ พระอาจจะใช้มามั่งครับตามสภาพตามกาลเวลาครับโอ้โห แล้วเหรียญแบบนี้ดูอัปปาก้าเก่าๆนี่ฮะพิจารณาดูก่อนเลยครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะเห็นไหมชัดเจนเลยนะฮะ อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับสี่ร้อยห้าสิบนะหลวงพ่อ นี่ฮะ วิบูลย์วชิรธรรมนะครับสี่ร้อยห้าสิบรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเป็น อันนี้เป็นพระวัดเกตนอกพิมพ์นะ อันนี้ได้มาสององค์สวยๆนะครับนี่ครับ แล้วเป็นพระผมบอกตรงว่า เขาเก็บแบบดูง่ายๆเลยนะดูเนื้อหาก่อนนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อหาความเก่านะนี่ นี่ฮะเห็นไหมครับ วัดเกตนอกพิมพ์ สวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่เห็นไหม แล้วดูนะ นี่ ด้านข้างเขานะครับด้านหลังนี้มองตรงเลยเนี่ย อุ้ยเนื้อเนี่ยบริเวณตรงนี้ครับเนี่ยชอบจริงครับเนี่ย นี่ฮะวัดเกตนอกพิมพ์นะฮะหรือเขาเรียกพิมพ์ตลก นี่ฮะ สวยมาก พระสวยเดิมๆเลยดู นอกพิมพ์นอกพิมพ์เอาห้าร้อยครับอันนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะพิจารณาดูก่อนนะครับสวยมากเลยรายการที่สิบแปดต่อไปสิบเก้า สิบเก้าเป็นอันนี้หลวงปู่ทวดนี่ฮะองค์ที่สองที่ผมได้มานะฮะ เนี่ย คือเป็นพระเนื้อแห้งจริงๆดูนะมวลสารอย่างเงี้ยนี่ฮะ ผมบอกตรงว่าเนี่ยดู อันนี้จะติดหน้าชัดหน่อย นี่ฮะ แล้วพระเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยขนาดน่ารักเลย แล้วดูนะ แม่พิมพ์เหมือนเก้าเจ็ดมากเลยครับนี่ฮะเนื้อว่านดูความแห้งแล้วดูนะฮะรูเสียบสี่เหลี่ยม จะเป็นเหลี่ยมครับไม่ใช่รูกลมครับนี่ฮะ แล้วดู นี่เม็ด เม็ดอ่าเขาเรียกแร่นะแร่ เนี่ยโอ้โหมวลสารเขาเนี่ยปึกเลย นี่ครับเห็นไหม สวยคลาสสิกนะอย่างเงี้ย นี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยนะผ้าองค์นี้คือสวยกว่าองค์แรกครับองค์นี้สวยจริงๆนะฮะแล้วมามาในกล่องเนี่ยเขาบอก นี่ฮะปู่ทวด น่าจะเก้าเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่สวยจริงเอาเจ็ดร้อยครับรายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็น นี่ฮะอันนี้เป็นพระสมเด็จเดี๋ยวแกะเลยนะฮะผมแกะให้พี่ๆได้ชมกันชัดๆเลย วันนี้ได้มาไม่เยอะนะ นะครับ สวยๆนั่นเลยฮะ คือพระแบบ โอ้ เก่าๆอ่ะ สไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ สมเด็จดูนะฮะด้านหลัง ความแห้งความเก่านะครับ แล้วดูมวลสาร จะให้ดูมวลสารนะครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้ยเนื้อเนี่ยฮะ เห็นไหม เนื้อแห้งจริงแล้วมวลสารปึ๊กปักเลยนี่ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับแล้วดูนะครับนี่ฮะ เห็นไหม สวยมากๆเลยครับนี่ฮะ ดูความเก่า เนื้อนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่ฮะจะเป็นคราบแป้ง เก่าๆแห้งๆนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหม คราบเก่าเป็นคราบแป้งคราบความเก่าความแห้ง สวยจริงๆครับผ้าสมเด็จองค์นี้นะครับนี่ฮะ อันนี้เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่ยี่สิบนะสี่ร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็น นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะฮะอันนี้นี่ครับเอามาลงให้พี่พี เอฟ ซี ดูอีกครั้งนะครับคือความลึกความคมนี่ฮะดูบัวเนี่ยอายุแปดสิบสองปีท่านนะฮะ นี่ครับเห็นไหม ดูบัวนะครับเป็นสันเลยนี่ครับแล้วร่องตาลึกๆนี่ฮะ อ่านี่ครับผมห่วงเชื่อมเชื่อมด้วยเงินนะครับนี่ฮะเห็นไหมเชื่อมเต็มๆแล้วเป็นขอบกระบอกด้วยนะครับนี่ฮะแล้วดูนะ ดอกจันโค้งสภาพอาจจะใช้มามั่งครับผ่านศึกสงครามเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับหลวงพ่อเดิมนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอันนี้เป็น นี่ครับพระสมเด็จ สมเด็จองค์นี้นี่โอ้โหสวยมากๆเลย นี่ฮะรายการที่ยี่สิบสอง พระสมเด็จเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วดูเนื้อก่อนนะครับ นี่ฮะเนื้อเขาปึ๊กมากเลยแล้วเนื้อนี่ฮะนี่เม็ดมวลสารนะ นี่ครับเนื้อแบบ เข้มๆอย่างเงี้ยดูนะโอ้โหแล้วพระ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมเนื้อเข้มๆเน่าๆเงี้ยเนี่ยเนี่ย ดูนะครับเห็นไหม ปึ๊กเลยนี่เป็นมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหแล้วดู นี่ฮะเม็ดดำ แล้วดูด้านหลังนะผมจะให้ดูด้านหลังนี่ครับ เนื้อเขาเน่าจริง เนื้อเป็นจ้ำๆเลยนะครับเห็นไหม นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหพระแบบเนี้ยดูนะเนื้อเน่าๆเนื้อนุ่มๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ส่องขยายดูลึกๆนะครับโอ้โหดูตรงนี้นี่นี่นี่ เห็นไหมพระสมเด็จองค์นี้นะฮะดู นี่ฮะ นี่ มีมวลสารมีความเก่าดู นี่ครับเห็นไหมเม็ดตรงหน้าอกนะก้อนขาวๆนี่ฮะนี่คือมวลสารเนาะแล้วข้างแขนนะครับ อูภายนี้นี่นี่นี่อีกเม็ดนึงครับรวมๆอยู่ ข้างนี้เราดูนะเน่าเน่าอย่างเงี้ยเนื้อเน่าเน่าอย่างเงี้ยอุ้ยภายเงี้ยนี่ฮะคลาสสิกจริงๆผมว่าอย่างเงี้ยครับ สวยมากๆเลย ดูนะ เนี่ยธรรมชาติจริง นี่ครับเจ็ดร้อยบาทขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะฮะนี่ฮะชื่นชอบยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้ครับดูมวลสารด้านข้างนะฮะเห็นไหมเป็นก้อนเลย นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม อันนี้เป็นสมเด็จร้อยแปดปีแตกลายงาฮะร้อยแปดปีอนุสรณ์ร้อยแปดปีวัดระฆังนะครับ นี่แตกลายงา แล้วพาดูง่ายนะ นี่ครับเห็นไหม พระจะมีลายเซ็นด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วดูนะนี่ตุดตัดด้านข้างชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับแล้วดู เส้นพระทิพย์และเนื้อหามวลสารองค์นี้เป็นแตกลายงาพิมพ์ใหญ่เสียนโตบล็อกลึกนิยมนะฮะนี่นิยมครับเอาพันห้านะครับเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทอันนี้เป็นสมเด็จร้อยแปดปีวัดระฆัง นี่ฮะเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับสนใจยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้อันนี้แท้ดูง่ายครับผมรายการที่ยี่สิบสามต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนี่เตารีดนะฮะเตารีดดูนะครับเตารีดเก่าๆนี่ฮะดูเหมือนคล้ายๆเนื้อนวะเลยนะครับแต่เป็นเนื้อทองผสม นี่ฮะแล้วดู นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมดูตรงซอกนี่โอ้ยความเก่าเขาเนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ยต้องรอยการแต่ง แต่งเต็มเลยนะครับนี่ฮะ อือหือ นี่ฮะแต่งตะไบ ดูนะครับเห็นไหมชัดเจนเลยดูซอกหู ใบหน้าผ้าองค์นี้ถึงจะไม่สวยคมนะครับนี่ฮะแต่พระเก่าจริงเป็นหล่อโบราณเก่าจริงครับ นี่แล้วดูใต้ฐาน นี่ฮะเห็นไหมร่องรอยการแต่ง ชัดเจนเลยนะครับนี่ฮะอันนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับอันนี้นะหนึ่งพันห้าร้อยบาทลองพิจารณาดูก่อนนะครับผมพระแต่ละองค์นะฮะต้นทุนมาไม่เหมือนกันครับผมต่อไปรายการที่ ที่ยี่ห้ายี่สิบห้านี้เป็นพระเลี่ยมเงินนะนี่ฮะเจ้าของเก็บไว้นานมากเป็นเลี่ยมเงินโบราณเลยเลี่ยมเงินแกะด้วยมือนะฮะนี่ผมจะให้ดูกรอบเงินก่อน คือพระกรอบเงินเนี่ยแทบจะไม่ใช้นะเนี่ยอันนี้เงินจริงนะฮะตลับเป็นตลับนะครับนี่ตลับ แกะมือนะครับผมนี่ฮะเก่าคลาสสิก เก่ายังไงครับนี่ฮะเห็นไหมจนดำหมดแล้วครับพระไม่ใช้นี่ข้างในเป็นวัดพับนะ ผมจะให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะฮะ วัดพลับ คือ เจ้าของพระเขาเก็บไว้นานมาก นี่ฮะผมให้พี่ๆ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผมนี่ฮะก่อนตัดสินใจนี่คือเป็นตลับเงินนะเงินแท้เลยนะฮะ ตลับแทบไม่ได้ใช้เลยตลับดำกับดำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องแกะ ดูพระเนื้อข้างในให้ได้ครับ นี่ฮะ แกะออกมาแล้วนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหตลับหลุดเลย นี่ฮะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นตลับเงิน แต่ สิ่งที่น่าสนใจคือองค์พระนะครับผม องค์พระ เป็นวัดพับครับน่าจะเป็นพิมพ์สมาธิครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ โอ้โห ดูนะครับ อือหือเนื้อนะฮะเก่าจริงๆนะครับนี่เก็บไว้นานมากครับ นี่ฮะเห็นไหม ดูเนื้อก่อนนะครับนี่ฮะเนื้อ เนี่ย โอ้โหเนื้อแบบปึกปักเลยเนื้อสวยจริงๆครับนี่ครับวัดพับมาดูด้านหลัง นี่ฮะโอ้โหพระ อย่างเงี้ย เก่าคลาสสิกน่าค้นหานะครับวัดพับนะครับพร้อมตลับเลยนี่ฮะสวยจริงๆนี่ครับ วัดพับพร้อมตลับเลยนะครับตลับ ตลับเงินนะหนาๆอย่างนี้ฮะนี่ฮะตลับเงินหนาๆโอ้โหดูนะครับ ตลับเงินหนาๆอย่างนี้ฮะนี่เห็นไหมสวยจริงๆคลาสสิกนะครับพร้อมขึ้นคอได้เลยฮะนี่ครับ วัดพับสวยเดิมๆเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่วัดพับสวยจริงนะ นี่ฮะ โอ้โหแล้วดูนะเนื้อเก่าคลาสสิกเนี่ยผมว่านี่ฮะ วัดพับ สวยเดิมๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมตลับนะครับอ่ะใส่ ห่วงไว้ก่อนครับเดี๋ยวห่วงหายครับผม นี่ฮะตลับเก่าๆตลับบ้านๆเลย ดูนะครับนี่ฮะ พระดูนะแล้วตลับเงินเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยพี่ๆพิจารณาดูนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับรายการที่สิบห้าต่อไปสิบหกเอ้ยรายการที่ ยี่สิบหกครับเมื่อกี้รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นซุ้มกอนะตลับเหมือนเดิมแกะมือเหมือนเดิมดูนะ นี่ฮะแกะด้วยมือ ตลับเงินนะครับนี่ครับไม่ธรรมดานะตลับเงินนี่ฮะเห็นไหมแล้วตลับอย่างนี้ผมบอกตรงต้องมีอย่างน้อยพันห้าครับถึงสองพัน ตลับโบราณตลับเก่าเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูพระซุ้มกอเลยนะครับนี่ฮะพร้อมพระเลยโอ้โหเฮ้ย นี่ฮะตลับแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเก่าคลาสสิกจริงๆดูองค์พระนะครับ นี่ครับ โอ้แน่นปักเลย โอ้แน่นมาก นี่นะฮะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหแล้วพระสวยจริงฮะ นี่เห็นไหม โอ้โหพระ ดูตรงตามซอกครับเนี่ยเนี่ยเนื้อมันมาก ดูนะครับเห็นไหมกระหนกข้างคมๆนะโอ้โหแล้วดูอยู่ในตลับเก่าๆไง ตลับเงินหนาๆเงี้ยดูนะฮะเห็นไหมแกะมือด้วยนะ สวยเดิมๆต้องดูองค์พระแล้วครับนี่ฮะ โอ้โหพระ น่าค้นหาจริงครับนี่ฮะ เป็นซุ้มกอนะพร้อมตลับ นี่ครับ ดูนะครับ โอ้ยซอกลึกแล้วดูเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหม เนื้อมันมากนี่ลาดำนะครับนี่ลาดำ ที่ขึ้นตามองค์พระนะครับนี่ฮะ เนี่ย ก็ดูด้านหลัง นี่ครับเห็นไหมเป็นพระเก่าจริงๆ ซุ้มกอนะฮะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ สวยคลาสสิกดูใต้ฐานนะนี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพร้อมตลับเลยกระหนกข้างลึกๆคมๆซอกแขนนะฮะนี่ฮะ นี่ครับเอาลองพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ครับพร้อมตลับเลย นี่ฮะตลับ ดูนะครับตลับเก่าจริงๆ แล้วตลับนี้สวยมากครับตลับเงินนี้นี่ฮะหาไม่เจอแล้วนะตลับแบบนี้นะฮะตลับแกะด้วยมือเนี่ยโบราณจริงครับนี่ฮะ นี่ครับพร้อมพระเลยนะครับผมว่าตลับอย่างน้อยต้องมี อ่า สองพันครับ นี่ฮะหนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันนะครับ นี่ครับตลับนะบวกพร้อมพระสวยๆพระแบบผมว่าพระดูดีมากเลยนะครับนี่ครับ พระซุ้มกอเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตใส่ไว้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โหพระ สวยจริงๆนะฮะนี่ฮะรายการที่ ยี่สิบหกครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้พร้อมตลับนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทโอ้โหพระราคานี้นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับขออนุญาต นี่ฮะใส่ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับกลัวนี่ฮะ กลัวหลุดครับผมนี่ฮะกลัวหลุดหายนะ นี่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท โอ้โหดูการแกะลึกคมขนาดนี้นะฮะเนี่ย สวยจริงๆครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรายการที่ยี่สิบหกก็ประมาณนี้ครับผมหากมีเพื่อนใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะโทรสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสวัสดีครับ